นิกพัฒน์คงสิบนะคะ สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรสถิติ เจ็ด ครั้งชนะ ห้า แพ้ สอง หัวหน้าคณะและเทรนเนอร์ครูกบวีวินจิมนะคะ ล่าสุดชนะน็อกอเล็กซ์พันชิตมวยไทยที่เพชรบัญชาแห่งนี้ค่ะ
อ่านะครับเรียกได้ว่าคู่นี้ไม่ธรรมดานะได้ดูความมันความเดือดกันอย่างแน่นอนนะระหว่างนักมวยไทยลูกครึ่งไทยอังกฤษนะฮะฮีโร่ยอดยุทธมวยไทยหรือฮีโร่ซักเซสยิมนะครับ มาเจอกับมุมน้ำเงินครับน้ำตาลเอวีวินยิม ถ้าพูดถึงประสบการณ์นี่ฮีโร่มีประสบการณ์การชกถึง สามสิบ ครั้งเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะแล้วก็ชนะถึง ยี่สิบสี่ ด้วยกันนะครับ ในขณะที่น้ำตาลเอนี่สถิติการชกนี่ชกมา เจ็ด ครั้งนะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงฮะ แหมเข้าไปครับซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาครับฮีโร่ ฮีโร่นักมวยจากประเทศอังกฤษนะฮะซึ่งเป็นประเทศองค์ประกอบของสหราชอาณาจักรมีมาลงชึกลองโดดโอ้ยเจอหมัดขวาเข้าไปครับ แหมทำเอาเข่าทรุดเลยทีเดียวนะฮะ เอาละไม่ธรรมดาครับ คุณผู้ชมครับมันจะจบเร็วหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้จะจบเร็วหรือเปล่าฮีโร่เข้าไปครับจะปิดเกมเลยไหมครับแข้งขวาครับแข้งขวาครับฮีโร่พยายามโต้ซ้ายขึ้นมาครับทางด้านของน้ำตาลเอ ฮีโร่แข้งขวาสูงครับ เอาละครับแข้งซ้ายสูงขึ้นมาเหมือนกันน้ำตาลเอขวาสูงไปฮีโร่การจัดการโอ้ ยังไงครับถึงกับสุดครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ยังได้อยู่น้ำตาลเอยังได้อยู่ยังทนอยู่ฮีโร่เข้าไปขวาสูงฮีโร่ซื้อซ้ายแล้วฮีโร่เตะอีกทีโอ้กรรมการยุติการชกเรียบร้อย
โอ้ย แขนของน้องน้ำตาลเอมีปัญหาหรือเปล่าคะ นี่ค่ะทีมงานแพทย์สนามขึ้นไปดูแล้ว ค่ะ
And the winner